สวัสดีครับพี่เบโต้ครับผมวันนี้นะครับนางฟ้าเข้าบ้านอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น Toyota นะครับ Corolla นะครับ Twin Cam สิบหก Valve นะครับปีเก้าห้าเก้าหกตัวสุดท้ายตัวท็อปออโต้เลยนะฮะ รถสวยมากๆครับเนี่ยก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับชื่อช่อง PP Auto Car ทู Channel เป็นภาษาอังกฤษในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผมอ่ะมาดูกันครับ Toyota สามห่วงในตำนานครับรถสวยมากๆคันนี้นะครับ สีสันก็ถือว่าค่อนข้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กสิบห้านิ้วนะครับ ดับเบิลยู Work สวยๆเลยนะครับรถสวยมากๆฮะรถเดิมๆไม่มีชนหนักจมน้ำครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับนี่ฮะพันหก นี่ฮะ สวยๆก็เลยทีเดียวนะครับดูเส้นขอบข้างประตูนะฮะตรงดิกตรงเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยฮะ รถสวยเรียบร้อยนะครับเดิมๆหกสถานฐานทะเบียนแท้ด้วยนะครับแท็กซี่ไม่ใช่ทะเบียนนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดในเล่มทะเบียนน่าจะมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับผม เอามาดูภายในกันนิดนึง ภายในก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับมากๆนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็น auto lock ด้วยแล้วก็ล็อก window ได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยปรับไฟหน้าได้ด้วยตัวท็อปนะฮะขอเสียงนิดนึง โอ้โห สี่ เอ ครับ สตาร์ท หวานเจี๊ยบๆนะฮะรถสวยมากๆนะครับวิทยุ ซี ดี นะครับเบาะเบอะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเรียบร้อย นะครับมากๆกันเลยทีเดียวนะครับรถเรียบร้อยอ่ะจริงๆ เครื่องเครื่องดีนะครับ สีสันสวยนะครับ นี่ฮะเบิ้ลให้ดูนะครับรถเรียบร้อยนะครับมากๆนะครับภายในสะอาดนะครับ เบาะเบอะสะอาดมากๆนะครับ นี่ฮะโอ้โหสวยจริงๆไม่ต้องทำอะไร นะครับพอลงภายในเรียบร้อยนะครับเบาะหลังเนี่ยสะอาดมากๆนะครับแล้วก็มีลำโพงให้ด้วย อันนี้ดับเครื่องก่อนแล้วก็เปิดท้ายเลย รถสวยจริงๆอ่ะรู้สึกจะมีไล่ฝ้าด้วยนะครับแล้วก็ลำโพงลำโพงข้างหลังสวยเลยเดี๋ยวมาดูท้ายกันครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับผม รถเนี่ยเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็ยางอะไหล่เนี่ยนะครับตรงนี้ต้องใช้หมุนเอานะครับแล้วก็เปิดตรงนี้ยางอะไหล่ก็ยังสวยรถเดิมมีกล่องเครื่องมือด้วย นี่ครับผม ไม่มีแฮปครับ ให้ลูกค้าไปด้วยเลยโอ้โห เนี่ยฮะยังอยู่ครบอยู่เลยมีการล้อเลื่อนด้วยนะครับ มือเดียวป้ายแดงของเราครับผม สวยมากๆไม่ต้องทำอะไรคันนี้ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว น้องนิวขับกลับไปเลยดีกว่าอ้าวเปิดฝากระโปรงหน่อยดีกว่าไหนๆผ่านมาแล้วมาดูกันซะหน่อย ว่ารถเดิมๆเป็นยังไงโอ้แต่รถสวยจริงนะฮะ โอ้โหดูเสียงฝากระโปรงดิ แป้งแป้งแป้ง รถเดิมจัดๆครับผมราคาหลักหมื่นบอกเลย เอฟ ซี ต้องไม่ควรพลาดนะจ๊ะ สติกเกอร์จากศูนย์นะครับเนี่ยฮะตัวเลขเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะ ห้องเครื่องถือว่าเรียบร้อยมากๆเลยนะครับเนี่ย หลักหมื่น ซี เอ ดูสิฮะ ดูความเรียบร้อยของเขาครับ ดูความเดิมของเขาเลยฮะ อ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เอางี้ดีกว่า เอาไปราคาเล้าๆเลย เอาไปหกหมื่นเจ็ดพันบาทพอ มาเอาไปเลยนะครับ สามห่วง สวยๆ นะครับ ออโต้ Twin Cam สิบหก วาล์ว โอ้โห ดูสิฮะ โอ้โห ตายแล้ว หกหมื่นเจ็ดพันได้แบบนี้ ขอบคุณครับ